คือจริงๆแล้วเนี่ยบ้านเขามีสามชั้นนะครับแต่ว่าชั้นบนเนี่ยเป็นของคุณพ่อคุณแม่เนาะ
ค่ะ
ครับ
ก็เลยว่าเดี๋ยวให้ท่านส่วนตัวไว้แต่ว่าที่สะดุดตามากภาพตรงนี้สวยมาก
สวยมาก
สวยไหมคะ
นี่ได้มานานหรือยังฮะได้มาจากไหนเนี่ย
ศิลปินเนี่ย artist เนี่ยชื่อน้องนาเดียนะคะก็คือตอนนั้นเนี่ยมิวกี้ไปบ้านรุ่นพี่
ครับ
แล้วก็ไปเจองานน้อง แล้วก็บอกอุ้ยงานนี้ของใครสวยมาก เขาก็เล่าให้ฟังว่าน้องเขาชื่อน้องนาเดีย ก็โทรคุยกัน เราก็เล่าเรื่องราวชีวิตของเราให้เขาฟังว่าเราเป็นยังไง เราบอกน้องไปว่าเราต้องการให้เราเห็นภาพเนี้ย แล้วเรารู้สึกว่าเรามีพลัง
เหมือนเราก็ respect ศิลปินว่าให้เขาทำตามสไตล์ที่
ใช่ใช่ทำเลย
ใช่ค่ะใช่ใช่
เขาต้องการเลย
ทำเลย
ใช่
ให้พื้นที่เขา
และเขา และสิ่งที่เขาเอามาให้อ่ะคือเขาเก็บ detail จากตัวเราทุกอย่าง
ทิฟฟานี่โคผมเห็นนะที่คอ
นี่ไงมีหมด
ใช่ไหม
เออไอ้มา
มีหมด
เอ้ยเดี๋ยวนี้กูดูเป็นเว้ยกูดูเป็นนะแบรนด์เนมนะ
นี่ นี่เป็นไงพวกลายพวกนี้ฟรอย
มือหมดเลย
เออจานเผือก
เก่งมาก
พวกนี้คือมันคือลาย
คือเป็น strip เหรอ
ซึ่ง
เป็น
hand paint น่ะ
ก็จะเป็นภาพประวัติศาสตร์ คือเป็นภาพแรกภาพเดียว
และเป็นของตัวเราคนเดียวด้วย
ใช่ค่ะ ก็กะว่าให้อยู่จนถึงลูกถึงหลานชอบมาก
ใช่
เวลาเราถ่ายรายการปกติเราถ่ายรายการตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ยิงมาตรงนี้มันจะโล่งๆหน่อย
อันนี้คือครั้งแรกเลยรายการเราได้เห็นภาพนี้
คนแรกรายการ
เพิ่งมาเลยอันนี้เพิ่ง
นี่
แรก
มาเลย
สุดยอดเรา
เดี๋ยวอันนี้อันนี้เขาลดให้เราปะหรือว่าเขาก็บอกมาแบบนั้น
เราเรา ก็กลัวว่าเขาจะลดให้เราอะสิ
ใช่ไง
ก็บอกเป็นหลัก
หก
หลัก
ไปดีกว่า
หลัก
แสน
หกหลัก
อ่ะหกหลักโอเค
หกหลัก
หกหลักจบเพราะผมว่าไม่แพงสำหรับงานชิ้นนี้นะ
หกหลักหกหลักค่ะ
อืม
ไปลองศึกษากันได้ครับน้อง
ใช่ค่ะ
คือวาดมือ
นาเดีย
วาดมือวาดมือ
พอมันเป็นวาดมือทุก detail ก็จบ อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับช่อง One Playground ให้กับเราด้วยนะครับหุ้นวันอีจะได้ขึ้นขึ้นพรวดพรวดครับ
เอ อแล้วก็อย่าลืมนะครับรายการของเรานะครับเคหสถานบานปลายนะครับแล้วก็รายการอื่นนะครับถ้าเกิดว่าอยากชมนะครับไปกดด้านนี้ได้เลย